นะ คำว่ามโนภาพเนี่ยเนี่ยนะยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม กระโถน นะ ถ้าเรามองหน้าไปเราไปอยู่ที่อื่นเนี่ย หลวงตาอุปมาให้ฟังมาเหมือนกับเราเรามองไปที่บ้านเราเรานั่งอยู่ในวัดเนี่ย ฮะหรือเราระลึกถึงผู้หญิงคนใดคนหนึ่ง ที่เราเคยรู้จัก และเห็นสร้างเป็นมโนภาพขึ้นมาได้ เป็นภาพผู้หญิงคนนั้นขึ้นมาได้หรือกระโถนเนี่ย เนี่ยเราหันหน้าหนีแล้วแล้วลึกถึงภาพกระโถนเนี่ยขึ้นมาได้ในในมโนกรรมเราสร้างมโนภาพขึ้นมานั่นแหละคืออ่าอ่าที่เกิดแห่งอารมณ์นั่นแหละคือการเกิด แต่พระอริยเจ้าเนี่ยไม่มีมโนภาพสร้างมโนภาพตัวนี้ไม่ได้ ถ้าเป็นพระอรหันต์นะ สร้างมโนภาพไม่ได้เลยสร้างภพสร้างชาติไม่ได้เลย นะ แม้แต่ระลึกได้แต่ไม่มีมโนภาพ ไม่ใช่คิดถึง พระอรหันต์พระอริยเจ้าระดับพระอรหันต์เนี่ยคิดถึงใครไม่ได้เลย ไม่ใช่ไม่ไม่คิดถึงนะอยากคิดถึงก็นึกถึงไม่ได้แต่ระลึกถึงได้ ว่านี่คือแม่บางคนก็บอกว่าอ่า ถ้าไม่คิดนะ ถ้าไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงแต่งแล้วเนี่ย จะเอาสัญญาตัวไหนไม่จำแต่ก็สัญญาขันธ์ไง มันก็ยังเหลือขันธ์ห้าอยู่ปกติ มันก็ทำงานได้เป็นปกติเหมือนคนธรรมดานี่แหละ แต่จะอธิบายยังไงก็เหมือนพูดเรื่องนกให้ปลาฟังนั่นแหละเรื่องนี้ ถ้าไม่ปฏิบัติเข้าถึงความว่าเป็นอริยะนะ นะ มันก็จะไม่หายสงสัยผู้เข้าถึงเท่านั้น นะผู้เข้าไปถึงธรรมตัวนี้แล้วก็จะรู้เองว่าอ่ามันหมายความว่าอย่างไรมันถึงยังไง นะ เพราะว่า อ่าความหยุดซึ่งความปรุงแต่งหรือหรืออสังขตะแล้วเนี่ย ไม่มีมโนภาพสร้างขึ้นไม่ได้เลย จิตถึงไม่มีภพมีชาติ นะ นะ อ่าว่ามา
จากคุณเรือนฤดีครับ เรียนถามหลวงตาเจ้าค่ะ ที่ว่าสิ้นคิด หมายถึงความคิดในขันธ์ยังมีอยู่ยังเกิดอยู่แต่ จากการภาวนาเจริญสติทำให้แยกออกไม่ไปปรุงต่อแบบนี้เข้าใจถูกต้องไหมคะ
เข้าใจถูกต้องเลยฮะ เพราะเพราะคำว่าสังขารดับเนี่ยหมายถึงไม่ปรุงแต่งนะถ้าปรุงแต่งเนี่ยเป็นสังขาร นะ เพราะรอยต่อระหว่างอ่าอุปทานขันธ์ดับแล้วเนี่ยมันไม่มีรอยเชื่อมเข้าไปสู่ความปรุงแต่งความปรุงแต่งนี่แหละคืออุปทาน จำไว้ ถ้าตัวนี้ขาดออกจากกันแล้วปฏิจจสมุปบาทก็ทำงานไม่ได้ มันปรุงแต่งไม่ได้ ฮะ ไม่ใช่ไม่รู้เรื่อง หยุดคิดถึงรู้นะ
จากคุณมาลีครับ การฝึกอานาปานสติ อยู่กับลม สติอยู่กับลม สงบนิ่ง รู้สึกเหมือนไม่มีตัว ร่างกายจากที่หนักแข็งเหมือนหินกลับเบาสบาย เวทนาหายเงียบไม่มีความคิด แค่เริ่มก็ดับทันทีเมื่อออกจากสมาธิแล้วสติยังรู้อยู่กับลม แบบนี้ถูกต้องไหมครับหลวงตา
ถูกต้องที่สุดเลยนะ อ่าส่วนความว่าง เขาเรียกอทุกขะมาทุกขะเป็นเวทนาตัวหนึ่งแค่นั้นเป็นอารมณ์ ฮะที่จิตเข้าไปเสพเฉยๆแต่ไม่ใช่จิตนะ ที่เข้าไปรับรู้เฉยๆนะ อ่าเวทนานี่อย่าลืมว่ามีสามคือสุขเวทนาอ่าทุกขเวทนาและไม่ทุกข์ไม่สุขเรียกว่าอทุกขะมาทุกขะนะนั่นคือเรียกว่าเวทนาสามอ่าแต่พวกนี้อย่าเอาเวทนามาเป็นจิตนะมันก็เกิดขึ้นอยู่นะแล้วก็ดับไป นะ
จากคุณอุไรวันครับ ตีความหมายของคำว่าถึงพระรัตนตรัยให้ฟังหน่อยเจ้าค่ะหลวงตา
มันเป็นโวหารเฉยๆคำว่าถึงรัตนตรัยเนี่ยหมายถึงตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป หมายถึงอธิศีลอธิจิตอธิปัญญา ฮะ หรือศีลสมาธิปัญญานั่นเอง อ่าพระโสดาบันเนี่ยนะ เข้าถึงศีลสมาธิปัญญาแต่ยังไม่เสถียร หมายถึงเป็นโอโต้หรือโลกุตระแล้วนะพระโสดาบันไม่ใช่ปุถุชน นะทำไมมันถึงไม่เสื่อมรู้ไหม เพราะท่านไม่ได้ทำมันเป็นเองเป็นออโต้แล้วพระโสดาบันน่ะ นะ แต่ยังกระท่อนกระแท่นอยู่ นะพระสกิทาก็เหมือนกัน แต่ความที่เป็นเสมอภาพหรือเรียกว่าอนันตริยสมาธิเนี่ยหมายถึงพระอนาคามีขึ้นไป นะอันนี้เป็นสมาธิที่ต่อเชื่อมเหมือนสายน้ำหรือเรียกว่าอนันตริยสมาธิ นะ อันนั้นหมายถึงไม่มีประมาณเชื่อมเหมือนสายน้ำหรือเรียกว่ามหาสติก็ได้ แต่ยังตัดนะ ยังตัดทำยังทำลายอุปาทานยังไม่ได้ ยังทำลายตัวตนไม่ได้พระอนาคามี แต่สมาธิล่ะ อ่ะอ่ะแทบแยกไม่ออก สมาธิของพระอนาคามีนี่โอ้โหลึกล้ำมากนะเป็นเองแบบแทบแยกไม่ออกระหว่างพระอรหันต์กับพระอนาคามี นะ เพราะสมาธิมีกำลังขนาดพระอนาคามีแล้วท่านถึงตัด กระแสแห่งราคะได้ นะ ไม่ใช่ว่าตัดนะ อ่าหลวงตาเรียกว่าดับดีกว่าดับดับดับราคะนี่ได้ ไม่มีในสันดานท่านเลยไม่รู้จักราคะเลยไม่มีอารมณ์ตัวนั้นเข้ามาแทรกแซงท่านได้อีกเลย นะพระอนาคามี นะ ท่านถึงเห็นความอ่าเห็นโทษของราคะนะ
จากคุณดิวครับ ดูธรรมะแล้วเกิดน้ำตาไหลเกิดจากอะไรครับหลวงตา
โอ้เกิดจากปิติแสดงว่ามีบุญเก่านะมีบุญเก่า
จากคุณจอยครับ ขอโอกาสเรียนถามหลวงตา ปัจจุบันปฏิบัติแล้ว ขันแยกได้อัตโนมัติแยกเองบ่อยๆ อยากเรียนถามว่าขณะที่ขันแยก เราควรทำอย่างไรต่อหรือวางใจอย่างไรหรือควรดูอะไรคะ ไปต่อยังไม่เป็นเจ้าค่ะ
โอ้ก็เจริญสติในลมหายใจไปเรื่อยๆก็ตามดูอาการตัวนั้นจนกว่ามันจะเจริญขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันกระจัดกระแสจะเข้าไปแทรกแซงอะไรทั้งนั้นนะ มันจะเป็นไปเองของมันแหละนะ นะ
คุณพัชชานนท์ ถามว่า สัทธรรมปฏิรูปคืออะไรครับหลวงตา
สัทธรรมปฏิรูปก็ง่ายๆก็คือ อ่า ไปตีความเข้าข้างตัวเองหรือเรียกว่าอาจาริยวาท สมมุติว่า พระพุทธเจ้าสอน ทานศีลภาวนาสอน สอน อริยสัจสี่ นะสอนเรื่องกรรมนะ แต่ทุกวันนี้ไปสอนเรื่องอะไรล่ะ สอนเรื่องพิธีกรรมเรื่องหมอดูเรื่องไสยศาสตร์ ฮะ ไปนับถือต้นไม้ไปนับถือพญานาคมันไม่ใช่ศาสนาพุทธแล้วก็เรียกว่าเทวนิยม ฮะแล้วก็มาแอบอ้างว่าพระพุทธเจ้าสอนอย่างนั้นอย่างนี้ฮะ เข้าใจไหม นั่นแหละเรียกว่าสัทธรรมปฏิรูปหรือเอาความเห็นตัวเองไปตีความ ฮะ ในธรรมะต่างๆนะ นั่นแหละเขาเรียกว่าสัทธรรมปฏิรูปนะ
จากคุณวรวุฒิครับ กราบนมัสการหลวงตา ขอถาม ถ้าบวชเข้าพรรษาออกพรรษาจะสึกได้เลยไหมครับ หรือต้องรอรับกฐินใหม่ แต่พระที่วัดพอที่จะได้เกินห้าองค์ ที่อยู่และก็ ดีข้อเสียที่ไม่รับ
ไม่รู้สิวัดนี้ไม่รับกฐินอยากสึกตอนไหนก็สึกนะ ไม่เกี่ยวนี่เนาะถ้าคนมันจะสึกแล้วนะ จะอยู่ไปทำไมอ่ะ ถ้าใจมันสึกแล้วจริงไหม บางทียิ่งไม่สึกให้มันเดี๋ยวมันก็ต่อยเจ้าว่านะ เห็นไหมมันบอกต้องสึกให้มันอะไร <laughs> คือเห็นหลายรายแล้วนะเจ้าเจ้าว่าหรอพรุ่งนี้ก็สึกสึกวันนี้ไม่ได้ยังไงมันก็ว่า <laughs> เพราะคนมันจะสึกแล้วเนาะอ่ะสึกเมื่อไหร่ก็ก็สึกไว้เถอะถ้าเขาอยากสึกอะเนาะ มันจะไปผิดอะไรคนสึกแล้วเนาะเหมือนผัวเมียจะเลิกก็มันเลิกมาอยู่เข้าพรรษาไหมล่ะ เมื่อออกพรรษาค่อยเลิกว่างี้เลย
จากคุณคุณศักดิ์คุณศัก จุนครับ ทำบุญกับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่เป็นประจำ แล้วมีโชคลาภต่างๆเข้ามา ไม่ทราบว่าส่งเสริมเป็นปัจจัยผลบุญกันไหมครับ
อันนี้ก็ มัน
อันนี้โอนมาทุกวันจริงๆครับ
ใช่ทุกวันนะ เราก็ไม่รู้นะอันนี้นะ ก็มีคนถูกหวยอะไรอย่างนี้ก็จะหาว่าเป็นเพราะทำบุญหรือเปล่าอย่างนั้น อ่ะก็ไม่รู้อันนี้หลวงตาว่ามันคงมีผลหมดแหละนะอ่ะ จริงไหมสร้างเหตุที่ดีผลมันก็ย่อมดีอะเนาะ ยิ่งให้อะนะยิ่งให้ทานังทานังแปลว่าให้ยิ่งให้ก็เหมือนสร้างเหตุ พระพุทธเจ้าก็บอกใครใครอยากรวยให้ทานเห็นไหม ใครอยากสวยรักษาศีลใครอยากพ้นทุกข์ให้ภาวนาจริงไหมทานศีลภาวนามันก็ย่อมส่งผลหมดแหละ หว่านพืชยังไงก็ได้ผลอย่างนั้นแหละเนาะ
จากคุณแพตตี้ครับ คุณแพตตี้คุณคุณพัฒพัทยานะกามราคะเข้ามากวนตอนนั่งสมาธิ ต้องแก้อย่างไรครับ เพราะเมื่อก่อนปฏิบัติอานาปามาจิตสงบดีครับ
อ๋อโอ้ยการกามราคะเนี่ยเนาะต้องสู้กันอย่าไปหลบนะ อย่าไปหลบอย่าไปแก้ หลวงตาเนี่ยเป็นคนราคะจริตหนักมาก นะ หนักมากกามราคะเนี่ยหลวงตาว่าไม่เป็นรองใครในในโลกา นะ หลวงตาเนี่ยตอนบวชใหม่ๆเนี่ย ร้องไห้แทบทุกวัน ซัดกันเนี่ยถึงพริกถึงขิงเลยนะนะ นะ จนบางทีเนี่ยนะ จนจนจนจะสลบสลายไปนะเพราะไอ้ราคะนี่นะ สู้กันนะนะก็ใช้อานาปานสตินี่นะอย่าเข้าไปแก้มันดูลมเลยทิ้งมันเลยนะฮะ ฮะ หลวงตาดับได้ด้วยอานาปานสติ และดับได้เด็ดขาดด้วย นะ
จากคุณนฤมลครับ ไม่ปรุงแต่งคือการวางอุเบกขาใช่ไหมคะ
ใช่ เหมือนคนว่า มีคนพูดมากมายเลยว่า อ่าถ้าหยุดคิดเนี่ยนะมันก็จะอ่าเหมือนกับกดทับอะไรไว้อย่างเงี้ย หลวงตาถามหน่อย ถามย้อนกลับไปว่า อะไรล่ะเรียกว่าปัจจุบัน ฮะ ถ้าไปคิดเนี่ยมันจะอยู่ปัจจุบันได้ไหมเอาถามหน่อย ลองถามตอบตัวเองเบิ่งนะ ลองดูนะ ฮะ ถ้าเราคิดอยู่มันเอาอดีตไปอนาคตใช่ไหมมันอยู่ปัจจุบันไม่ได้หรอก ฮะ หลวงตายังเคยพูดเลยถ้าจะมาคิดเนี่ยไม่ต้องมาฝึกหรอก นอนอยู่บ้านมันก็คิดยิ่งคิดเก่งเลยจริงไหมที่เราฝึกเนี่ยเพื่อจะหยุดคิดจำไว้ มาฝึกมาหัดนี่เพื่อจะหยุดคิดนะ จำไว้ ถ้าไม่หยุดคิดไม่สิ้นคิดนะ ไม่หยุดปรุงแต่งนะไม่มีทาง ที่จะได้รับความสงบ ใจมันก็คิดมั่วไปซะนะ ไม่ต้องมาฝึกไม่ต้องมาบวชไม่ต้องไปปฏิบัติธรรมแล้วถ้าจะคิดนะนะ จะไปนั่งคิดเอานะนะ ไม่ต้องนั่งหรอกนอนก็คิดตั้งแต่ตื่นขึ้นมาจนหลับ นะแล้วมันก็จะคิดไปหลายภพหลายชาติไปต่อไปตายไปอีกกี่ภพกี่ชาติก็จะคิดอยู่อย่างเงี้ย เข้าใจไหม ไม่มีที่สิ้นสุดหรอกอนิจจาวัฏสังขารา ฮะ ฮะอนิจจาไม่เที่ยง วัฏฏะยาวนานมากวัฏสังขารันสังขารไม่เที่ยงนะเป็นทุกข์นะ นะเข้าใจไหม นะ
โจอี้ครับ พวกที่เขาเช่าขายพระพุทธรูป บาปไหมครับ เพราะพระพุทธรูปหรือเหรียญต่างๆสร้างทีหลัง
เอ่ออันนี้ อันนี้หลวงตาก็ อ่า หลวงตาคิดว่า <coughs> มันเป็นอาชีพ นะ เป็นอาชีพหนึ่ง อ่ะ อาชีพสี่อย่างที่พระพุทธเจ้าสอนนะเนาะที่ห้ามไว้หนึ่งนะ ค้าชีวิตสัตว์เนาะสองค้ายาพิษสามสตาวุธนะ และ ยาพิษเห็นไหมสุรายาเมาเนี่ยนะ ยาเสพติดต่างๆที่เป็นภัยนะ นะนี่อาชีพแต่ท่านไม่ได้พูดว่าขายพวกนี้ นะเขาอาจจะเป็นทำขึ้นมาขายเนาะมันก็จะเป็นอาชีพอาชีพนึงเป็นธุรกิจอีกชนิดหนึ่งนะถ้าพูดถึงเรื่องธุรกิจนะแต่สิ่งที่พระพุทธเจ้าห้ามนะ
มีกี่อย่าง
มัน มีสี่อย่างนะ แต่พวกท่านไม่ได้ห้ามเพราะว่าสมัยก่อนก็ไม่ได้ขายก็เลยไม่ได้บัญญัตินะ นะ